สบายกันดีไหมจ๊ะ เดี๋ยวขอทัก ผู้ที่อยู่ในซูมหน่อยนะ คุณบุญจันทร์จ้ะ แก้วชมพู คุณมาลินจ้ะ คุณเบญจพร รัตนโสพล คุณเสริมศรีจ้ะ คุณจงจิต มูลปัญญาจ้ะ อาจารย์ชะอ้อนสนอเมือง คุณเฉลยศรีพันเพ็งจ้ะ คุณชัชยาสุขวัฒนาวิทย์เนี่ย อาจารย์ธเนศสนอเมืองจ้ะ คุณอรุณีมินตาไพศิษฐ์ อาจารย์วสันต์พัทวีจ้ะ คุณสุทธิวรรณรัตนธรรม เมื่อคืน ฝนตกฟ้าแรงเลยจ้ะ <laughs> แล้วตอนนี้ฝนตกเปล่าเนี่ย ที่กรุงเทพตกเปล่าจ๊ะเนี่ย <laughs> ระหว่าง เคยมีคำถามนะ มีผู้ถาม เหมือนจะถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ว่า น้ำที่เยอะที่สุดคือน้ำอะไร น้ำที่เยอะที่สุดคือน้ำน้ำฝนนะ น้ำฝน ตอนเกิด น้ำอะไรกัน คือโลกเราเนี่ยนะ มันจะ มันจะมันมันจะพินาศด้วยเหตุสามอย่างนะจ๊ะ คือไฟมาลายกันไฟมาลายกันเกิดเยอะที่สุด น้ำมาลายกันนะครับ ลมมาลายกันนะ ที่เขาเรียกว่า กัปถูกทำลาย คำว่ากัปในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงเฉพาะโลกนะ แต่มันหมายถึงเนี่ย ที่พอกลางคืนเรามองไปที่ท้องฟ้านะ และเห็นดวงดาวต่างๆเนี่ยนะที่อยู่เต็มท้องฟ้าเนี่ย นั่นแหละคืออยู่ในขอบเขตของกัปนะ คือมันถูกทำลายหมดเลยอะ ดวงดาวบนท้องฟ้าอะไรไม่มีเลย แล้วก็ สวรรค์ก็ถูกทำลาย สวรรค์ชั้นต่างๆรวมไปถึงพรหมชั้นต้นๆนะ อ่ะฝนตกใช่ไหมเนี่ย พอเรา พอพูดถึงฝนก็ฝนตกเลย <laughs> ก็ จะถูกทำลายหมดเลยนะ ไปถึงพรหมชั้นต้นๆนะ ถ้าน้ำบาลัยถ้าจำไม่ผิดนะจะถึงขั้นพรหมชั้นปฐมฌาน ฮะ คือถ้าเป็น คือพรหมนะ เขาจะแบ่งเป็น ตาม ตามฌานสมาบัติที่เข้าถึง มีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเนี่ยไปเรื่อยๆ ถ้าสามชั้นแรกจะเป็นปฐมฌานนะ แล้วก็สามชั้นต่อไปก็จะเป็นทุติยฌาน ส่วนตติยฌานจตุตถฌานนี่จำไม่ได้แหละ ถ้าไฟบรรลัยกันเนี่ยก็จะพรหมชั้นต้นๆถ้าน้ำบรรลัยกันก็จะ สูงลงไปหน่อย แล้วเขาว่าน้ำท่วมเนี่ยนะ ถ้าน้ำบรรลัยกันเนี่ยนะ มันไม่ได้ท่วมเฉพาะโลกอะนะ มันท่วมหมดเลยอะท่วมท่วมในจักรวาลนะ เราคงนึกภาพไม่ออกอะนะ มันเกินกว่าจินตนาการนะน้ำมันจะท่วม ท่วมไปถึงสวรรค์น่ะ <laughs> ดูมันท่วมขนาดไหน สวรรค์หกชั้นนี่ท่วมหมดเลย เจอน้ำท่วมหมดเลย ถ้าลมอะไรกันก็ แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ <laughs> นั้นน้ำที่เยอะที่สุดคือน้ำฝน มันตกทั้งจักรวาลนะ ตกทั้งจักรวาล เอ๊ะมาพูดเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย พูดเรื่องฝนเนี่ย <laughs> พูดว่าฝนตก <laughs> เมื่อวานถึงไหนล่ะ เมื่อวานถึง ผู้ที่ กุศลตักเตือนใช่ไหม อืม ถ้าในพระไตรปิฎกจะบันทึกว่า ถูกกุศลตักเตือนแล้วนี่ คือนักบุญนักสร้างบารมีเนี่ย พออยู่ไประยะหนึ่งจะถูกกุศลตักเตือนแล้ว ว่าถึงเวลาที่ต้อง ทำความดีแล้ว คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ เอ๊ะนาฬิกามันหายไปไหนเนี่ยพี่จะดูนาฬิกา ทำไมมันไม่เห็นนาฬิกา กลัวเลย แปลกจัง อ่า เจอแล้วนาฬิกา อีกสี่นาที เหมือนพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนี่ เมื่อก่อนบวชนี่ท่านชอบดูละครนะ ชอบดูมหรสพ จะขึ้นไปบนเขาแล้วก็ดูละคร ถึงเวลาที่ตัวละครเศร้าก็จะเศร้าตาม ถึงเวลาที่ตัวละครดีใจก็จะดีใจตาม หัวเราะก็จะหัวเราะตาม เราเป็นงี้เปล่าจ๊ะ เป็นไหม เวลาดูละครเนี่ย ฮะ พระเอกดีใจก็ดีใจตาม นางเอกร้องไห้ก็ร้องไห้ตาม เป็นงี้ป่ะ เป็นไหม ถ้าเป็นก็ให้คิดว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะขนาดพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะยังเป็นเลยอะ ตอนก่อนบวชนะ แต่พอถึงคราวที่ กุศลตักเตือน อ่า ปรากฏว่า ดูหนังดูละครก็งั้นๆน่ะ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เฉยๆ มีความคิดว่า เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว ไม่เห็นมีสาระแก่นสารอะไรเลย เนี่ยพอกุศลมันตักเตือนแล้วมันจะ มันจะอย่างเงี้ย มันจะอย่างเงี้ย อืม ถ้าถามว่ากุศลตักเตือนนั้นตักเตือนยังไง อะไรคือกุศลที่ตักเตือน อ่า อะไร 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 ใครรู้บ้าง ดูสิใครตอบถูกบ้าง เฉลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหมดเวลาอีก คือมันมีหลาย หลายอะไรอะ หลายกรณีเนาะ แต่มีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือกรณีของ ผู้เลี้ยงผู้รักษา อ่า เคยได้ยินไหม ทุกคนนะ ทุกคนเนี่ย มนุษย์เนี่ย มีผู้เลี้ยงผู้รักษาอยู่ หลวงพ่อธรรมชโยเคยเล่าให้ฟัง ว่าเคยเห็นเด็กทารก ที่อยู่บนเบาะ แล้วอยู่ๆก็ยิ้ม เคยเห็นไหม ใครเคยเห็นบ้าง ไหนใครเคยเห็นกดหนึ่ง กล้ากดไหมเนี่ยไปบอกหนึ่งกองเนี่ย ใครเคยเห็นบ้าง ไม่มีใครกล้ากดอ๋อมีคนกล้ากด <laughs> เคยเห็นใช่ไหม เด็ก แบบบอกอยู่ๆก็ยิ้ม ยิ้มกับใครอ่ะ ยิ้มกับผู้เลี้ยงผู้รักษา เด็กๆยังเห็นอยู่ แต่พอโตขึ้นมันไม่เห็นแล้ว ผู้เลี้ยงผู้รักษา แล้วหมู่คณะเราเนี่ยนะ แต่ละคนก็จะมีผู้เลี้ยงผู้รักษา ไม่ใช่คนเดียวนะ แต่ละคนน่ะ นับไม่ถ้วน พอเกิดปุ๊บ นี่ออกจากครรภ์มารดาปุ๊บ หน้าที่ของผู้เลี้ยงผู้รักษาคือ ต่อพรุ่งนี้ <laughs> ได้เวลาแล้ว ผู้เลี้ยงผู้รักษา ของเราเนี่ย พอเราออกจากครรภ์มารดาปุ๊บ เขา ทำหน้าที่อะไร เขามีเป้าหมายอะไร เดี๋ยวเราต่อกันวัน พรุ่งนี้นะจ๊ะ ดูแล ยิ่งกว่าดูแลอีก อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ก็หนึ่งกองนะ <laughs> อ่ะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรา ใจสบายหรือยังจ๊ะ ใจสบายนะสบายแล้วเราปฏิบัติธรรมกันเลยนะ